เว็บไซต์ YouTube ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ สู่โลกโซเชียลกดติดตามข่าว ได้ทุกเรื่องราวส่องทุกมุมมองทุกเหตุการณ์ทุกความจริงเข้าใจเข้าถึงร่วมพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ทุก
นิพนธ์ จับมือพันธมิตรเดินหน้าแจกอาหาร 5,000 กล่องวันที่ 2 เล็งเปิดครัวเพิ่มอีก 1 จุดในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาหวังช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกินอิ่มวันนี้ 30 พฤศจิกายน 2567 ที่วัดโคกสมานคุณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเริ่มแล้วเป็นวันที่ 2 กับโครงการเนชั่นปันน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วม โดยมูลนิธิเนชั่นร่วมกับเครือข่ายช่วยเหลือประชาชนภาคใต้และภาคเอกชนปักหมุดช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจัดตั้งโรงครัวอาสาปรุงอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยณโคกสมานคุณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาติดตามรายละเอียด ข่าวเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
วันนี้ถือเป็นวันที่2แล้วนะครับที่เนชั่นปันน้ำใจร่วมกับพันธมิตรเครือข่าย ธุรกิจต่างๆนะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดน ภาคใต้เราได้ร่วมมือกัน ผลิตตั้งโรงครัวผลิตอาหารพร้อมรับประทานเนี่ย ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบ อุทกภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ วันนี้เนี่ยภาคเช้าเนี่ยโรงครัวก็ในโครงการเนชั่นปันน้ำใจก็ได้ผลิตอาหารตามจำนวนนะครับ 2,500 กล่องนะครับโดยจัดส่งไป ในชุมชนต่างๆเช่นคลองอู่ตะเภานะครับชุมชนรอบที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็ชุมชน อีกหลายๆชุมชนวันนี้เราได้ประมาณสัก 5-6 ชุมชนนะครับช่วงเช้า ช่วงบ่ายนี้ก็จะดำเนินการต่อนะครับก็จะดำเนินผลิตอาหารพร้อมรับประทานต่อไปซึ่งคิดว่าวันนี้เนี่ยโชคดีหน่อยนะครับฝนก็หยุดลงมาหน่อยนะครับก็ทำให้การเข้าพื้นที่สะดวกขึ้นมานะครับก็ถือว่าจะพยายามผลิตอาหารนี้แล้วก็จะดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับว่าเราจะดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงที่มีความยากลำบากอย่างนี้ก่อนที่จะพิจารณาก่อนที่หน่วยอื่นๆจะได้ จัดเรื่องถุงยังชีพ ให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันปรุงอาหารแจกจ่ายกันต่อไปครับ วันนี้ก็มี ตัวแทนของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับนำไข่ไก่มาเพิ่มให้อีก 3,000 ฟองแล้วก็เพิ่มเนื้อไก่ให้อีก300 กิโล รวมทั้งสิ้นก็เป็น 15,000 ฟองไข่ไก่แล้วก็ เนื้อไก่ก็ 1,300 กิโลแล้วก็มีพันธมิตรต่างๆก็นำน้ำมามอบให้นะครับนำน้ำ นำข้าวสารมามอบให้ก็ถือว่า ได้จัดการ ปรุงอาหารแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนโดยรอบวันนี้เย็นนี้เนี่ยเราจะเพิ่มจุดบริการที่อำเภอเมืองอีก1จุดนะครับ